สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทย ที่จัดงานขึ้นครั้งที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ผมมักจะมาเก็บเรื่องราวข้อมูลต่างๆของคนมาประกวดพระนะครับวันนี้ผมเจอคนหนึ่งนะครับ ที่ ต้องพูดแล้วต้องอึ้งหลายเรื่องนะครับเป็นคนที่เขียนเรื่องพระสมเด็จในวิกิพีเดียนะครับ ดร.ดอยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับดร.ดอยครับดีครับดร.
ครับสวัสดีครับ
ดร.ดอย มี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 หน้าตาในสื่อยัง
อืมไม่ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เคย เคยเคยเคยใครมาเคยสัมภาษณ์เคยอะไรไหม
มีจะมีอยู่คลิปหนึ่งอะครับที่ที่ทางที่จะทำทำคลิปร่วมกับทางอาจารย์วิสูตรนะ
อ๋อนั่นสั้นๆห้านะ
คลิปสั้นๆ ครับ
สามนาทีไม่รู้
สามนาทีครับครับ
ดร.ดอยแนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครก่อน
ได้ครับ
อ่า
ครับเอ่อผมดอยสุนทรศารทูลนะครับ
ดร.ดอยสุนทรศารทูล
ใช่ครับครับ
เป็นด็อกเตอร์สาด้านด้านไหนครับ
เอ่อทางด้านระบบสารสนเทศแล้วก็ฟิสิกส์ประยุกต์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
มาทำงานกับร่วมกับพี่วิสุทธ์ยังไงครับ
ก็คือ ทราบจากงานประกวดเนี่ยแหละครับก็คือมาเจอกันที่งานประกวดพระ
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์วิสูตรเนี่ยก็คือท่านใช้เทคนิคเอ่อเอ็กซเรย์เทคโนโลยีเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนซ์ในการวิเคราะห์พระนะครับผมก็เลยนำพระเนี่ยตอนที่ตอนนั้นนำมางานประกวดเนี่ย
เทคโนโลยีเออ เอ็กซ์ อ่า อ่า อ่า
ก็ลองมาวิเคราะห์กับมามาลองวิเคราะห์กับท่านอาจารย์ดู
ครับ ครับ
นะครับครับก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้น
พอใจทำไมถึงต้องต้องเฮ้ยไอเราต้องพึ่งแบบนี้แล้ว
อ๋อเพราะว่า
หรือคิดแบบด็อกเตอร์ <laughs> อ่า
คือคือการวิเคราะห์แนวเนี้ยเป็นการวิเคราะห์ที่สำหรับผมนะ
อ่า
คือฟันธงได้
ครับ
ว่า ว่าพระเครื่ององค์นั้นเนี่ยมีความระดับความแท้เป็นยังไง
อ่า
ครับครับ
แล้วเอามาวิเคราะห์แล้วแท้ไหม
อ๋อใช้ได้ครับเป็นเป็นที่พอใจนะครับ
ไอพี่วิสูตรไม่เป็นเซียนพระทำไมพี่เชื่อ อะด็อกเตอร์เชื่อ
เอ่อ คืออย่างนี้ครับ
อ่า
คือถึงถึงอาจารย์วิสูตรจะไม่ได้เซียนพระแต่ว่าท่านรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีการวิเคราะห์
อ่า อ่า
วัสดุต่างๆเนี่ยด้วยด้วยเทคนิค เอ็กซ์ อาร์ เอฟเนี่ยนะครับ
ก็อ่า
ครับครับแต่คราวนี้ในเรื่องของการที่จะนำผลวิเคราะห์ไปใช้เนี่ย
อ่า
ขึ้นอยู่กับ เป็นเฉพาะตัวอีกทีหนึ่งว่า
อ่า
ว่าแต่ละคนเนี่ยจะนำผลไปใช้ยังไง
อาอาจารย์ครับ
นะครับ
สามโปรแกรมที่ที่มาช่วยช่วยอธิบายการวิเคราะห์เนี่ยไม่ว่า Gemini
ครับ
DeepSeek
ครับ
แล้วก็อะไร
ChatGPT
ChatGPT เนี่ยมันเจ๋งตรงไหนครับ
คือตอนแรกเลยเนี่ยผมก็ลองใช้ DeepSeek ดูนะครับแล้วก็แชท
อ่า ตอนนี้เขาตอนนี้เขายังใช้ฟรีอยู่
ใช้ฟรีอยู่ใช่ครับ
เฮ้ย มันมีทั้งใช้ฟรีและไม่ใช้ฟรี
ครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช้ฟรีนี่มันใช้ละเอียดมากขึ้นแต่ทั่วไปใช้ฟรีได้
เอ่อน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมมาลงตัวที่
อ่า
ChatGPT
อ่า
ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าเอ่อผมดูคือ ChatGPT เนี่ยสำหรับผมนะ
ครับ
คือรองรับข้อมูลที่เป็นรูปภาพได้ภาพถ่ายต่างๆได้
อ่า อ๋อ
ครับ
เราโอเราโอเอาองค์พระใส่ไป
ครับ
เขาจะบอกได้เลยว่าเป็นอะไร เป็นชื่อพระอะไร
ใช่ อ๋อก็เป็นแนวแนวนั้นนะครับหรือว่าถ้าถ้าไม่นั่นเราก็คือเราเราบอกไปทีว่า
ครับผม อ่า
สมมติว่าเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บอกไปว่าเป็นพระสมเด็จถ้าเป็นวัดระฆังก็บอกไปเลยว่าวัดระฆังเขาจะรู้จัก
ครับ เขาจะรู้จักอ่า
ใช่ครับครับครับ
อ่ะเสร็จแล้วพอพอได้ ใช้ทั้งสามโปรแกรม
ผมจะใช้ Chat Chat จี พี ที เป็นหลัก
เป็นหลัก
เพราะว่าตอนที่ใช้ DeepSeek เนี่ย DeepSeek ยังยังไม่รับข้อมูลที่เป็นภาพโดยตรงนะครับภาพถ่ายโดยตรงแต่ว่าถ้าเป็นภาพถ่ายของข้อมูลอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
DeepSeek จะสามารถรองรับได้
อ่า
แต่พอเอาเอารูปรูปของพระสมเด็จไปให้ดูเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่า DeepSeek บอกว่ายังไม่สามารถรองรับ การใช้งานตรงด้านนี้
เขากำลังพัฒนาข้อมูลอยู่
น่าจะน่าจะอย่างนั้นครับ
และเจและเจมีไนน์
Gemini ผมยังไม่เคยลองใช้ครับครับ
แต่สามารถพี่พิสูจน์ลองแนะนำว่าใครถนัดหรือโปรแกรมไหน
ใช้ได้เลย
เอ้ยแล้วคือครับไอ้ไอ้สามโปรแกรมนี้อีกหน่อยมันจะเป็นเป็นเป็นหัวใจในการศึกษาค้นหาข้อมูล
ลองดู ใช่ครับครับคือตอนแต่แต่เดิมเนี่ยเราเริ่มจาก Google ก่อนนะครับในการหาข้อมูล
ครับ ครับ
ก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องหาอะไรและให้ Google ช่วยหา
ครับ
แล้วเราก็จะต้องไปดูว่าข้อมูลตรงไหนที่ Google หามาแล้วเนี่ย
อ่า
เอ่อเหมาะสมกับการใช้งานของเรายังไง
ครับ
แต่ว่าพอมาเป็น เอ ไอ base เนี่ยนะครับ
อ่า
ปรากฏว่าเราไม่ต้องไปวุ่นวายหาข้อมูลให้ยุ่งยากเสียเวลาอีกแล้วเพราะว่า
ครับ
เอ ไอ เนี่ยที่เป็นแชทบอทเนี่ยนะครับ
ครับ
คือจะสามารถหาข้อมูลแล้วก็สรุปให้เราด้วย
ดร.ดอยมีข้อมูลใน ChatGPT ไหม
มีครับ
<laughs> ผมก็มี
ครับครับ
อ่าปุ๊กก็มีทุกทุกตอนไปนี้ทุกคนนะครับจะมีโปรแกรมมีตัวตนใน ChatGPT
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคุณโพสต์ทำกิจกรรมอะไรนะครับให้มันเหมาะสม
ครับ
แล้วมันจะติดเราไปตลอดชาติ
ครับใช่ครับครับ
สุภาพสตรีที่ใส่ชอบถ่ายรูปโพสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนตอนสาวๆยังชอบถ่ายอยู่เดี๋ยวเป็นผอ.เป็นแบบเป็นครูบาอาจารย์โดนนะครับลูกศิษย์จะหากล่าวหาให้อ๋ออาจารย์นี้อาจารย์ครับโปรแกรมนี้คนไทยยอมรับไหมหรือยัง
เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะว่าว่าว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่ากรณีอย่างลูกสาวผมอย่างเงี้ย
อ่า
คือเขาใช้ในการเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
อ่า
ระดับมหาวิทยาลัย
อ่า
ก็ใช้ใช้ใช้แอปพลิเคชันนี้ในการช่วยเป็นผู้ช่วย
อ่า เป็นผู้ช่วยการทำรายงาน
ครับใช่ครับ
ค้นหาเอกสารในห้องสมุด
ข้อมูลใช่ครับครับ
อ่ะแต่ครับ วงการพระจะเปลี่ยนแปลงไหมสามโปรแกรมนี้
ผมคิดว่าน่าจะเป็น คือ คือด้วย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 ความทรงพลังของของ เอ ไอนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันแนวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ไม่ว่าจะเป็น DeepSeek หรือว่าเป็น Gemini เนี่ย
ครับ
ผมว่า Impact ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันรุนแรงพอๆกับ ตอนยุคอุตสาหกรรม
ครับ
ปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย
ครับ อ่า
นะครับที่ตอนนั้นเครื่องเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยของเจมส์วัตต์เนี่ย
อ่า
เป็นตัวปฏิวัติ
ครับ
แล้วนี่แหละผมคิดว่าผมมั่นใจว่า เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ย ในระดับนี้เนี่ยของยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวปฏิวัติวงการหลายๆวงการนะครับ
ครับ อีกหน่อยเขาจะหาข้อมูลสัมภาษณ์พนักงานคนหนึ่ง เขาหาได้
ครับ
นักศึกนิสิตนักเรียนนักนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ
ครับ
คุณทำไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ไปโพสต์อะไรให้มัน work work หน่อยนะครับเพราะโดนหมดมาเอ
ก็
ไอ มันมันหาเจอ
ก็ใช่ครับคือคือถ้าถ้ามีตัวตนทางอินเทอร์เน็ตนะครับข้อมูลของเราเนี่ย
อ่า ครับ
นะครับก็ เอ ไอ ก็จะสามารถสืบค้นเจอได้
ครับ
ครับครับครับ
ไม่ไม่มีตัวตนก็มีอ่าเดี๋ยวนี้ระบบข้อมูลข่าวสารของข้าราชการนี้เขาก็ใส่ไว้บ้างเป็นส่วนบางส่วนนะครับ ว่า
ครับ
ใครเกิดที่ไหนอยู่ที่ไหนนะครับ อาจารย์เล่นผ้าอะไร
หลักเลยก็คือพระสมเด็จนะครับ
พระสมเด็จ
ใช่ครับครับ
ถ้าไปห้างเขาทำไมเขาบอกเก๊
ถ้าไปห้างทำไมเขาบอกเก๊
เคยไปใช่ไหม
เคยครับ
เดี๋ยวก่อนไปห้างทำไมเอาไปเราเราว่าเฮ้ยเราเป็นด็อกเตอร์ต้องเจ๋งแน่ ไปแพ้วินมอเตอร์ไซค์ยังไง
คืออย่างนี้ครับ
ฟังนะครับ
คือ ผมเข้าใจเลยนะว่าถ้าเป็นสายถ้าเป็นสายห้างนะครับ
ครับ
คือ ท่านก็จะมี มีความคิดว่าพระสมเด็จแท้เนี่ยต้องมีลักษณะยังไงแล้วก็จะถูกปลูกฝังแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นแนวนั้น
อ่า อ่า
ว่าถ้าพระสมเด็จแท้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เขาดูรูปแบบพิมพ์ทรงเป็นหลัก
ทำนองนั้นครับครับ
อ่า อ่า
แล้ว
มีมีแท้สักองค์ไหม
ของผมอะไรครับที่ให้เขาดูใช่ไหมครับ
อ่าไปห้าง อ่า
ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวก่อนหมดกำลังใจหรือยังไงอาจารย์
ตอนนั้นก็คือยอมรับว่าหมดกำลังใจอะนะ
อ่า
ว่าเอ๊ะ เพราะพระส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นพระที่ตกทอดมาด้วยไง
อ่า
จากรุ่นคุณพ่อนะครับแต่ว่าพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่
อ่า อ่า
ก็หมดกำลังใจแต่ตอนนั้นนะคือ ผมก็ยัง ยังไม่ได้กว้างขวางพอใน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 วงการนี้นะครับ
ครับ อาจารย์ดูคลิปผมเหรอ
ใช่ครับหลายปีแล้วครับครับครับ
เดี๋ยวก่อนนี่เป็น เอฟ ซี ทางช่องนะครับ
ครับครับ
หน้าตาผมพอไหวไหม
ไหวครับใช้ได้เลยครับครับครับ
อ่ะมามามาดู มาดูทุกทุกมุม
ครับ
ทุกมุมมองที่ผมไปทำ
ครับใช่ครับ
ได้อะไรบ้าง
ก็คือคุณคุณไตรเทพเนี่ยเสนอแนวเป็นการนำเสนอแนวคิดใหม่
อ่า
ที่เปิดกว้างเกี่ยวกับวงการนี้นะครับแล้วก็คุณไตรเทพเนี่ย
ครับ
เอ่อ นำเสนอเนี่ยทุกแนวทางในการวิเคราะห์พระเนี่ย แล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยให้กับสาธารณชนได้ทราบ
ครับ
ซึ่งผมก็ชอบแนวนี้นะครับครับ
เก๊พิสูจน์ได้
ครับ
เก๊ทุกอนู
ครับ ครับ
เฮ้ยแท้แท้พิสูจน์ได้แท้ทุกอนู
ครับ ครับ
ของดรแท้ระดับธาตุไหม
เอ่อ ถือว่าใช้ได้กันแล้วกัน
วันนี้พกมาปะ
ก็ผมมีอยู่องค์หนึ่งพอดีวันนี้ไม่ได้
นะ เอาไม่ได้พกมา
ครับครับครับ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราอันนี้นะครับผู้
ครับครับ
เขามาเป็น เป็นคนมาตรวจสอบแล้วก็เป็นคนทำงานร่วมกันไอ้ทำไมมาทำงานร่วมกับพี่วิสุทธิ์
ครับ ก็อย่างนี้ครับ คือทางอาจารย์วิสูตรเนี่ยนอกจาก นอกจาก วิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบด้วย เอ็กซ์ อาร์ เอฟ แล้วเนี่ยนะครับ
อ่า
ท่านก็ยัง แนะนำให้ ให้ผู้ที่นิยมศึกษาพระสมเด็จพระพระเครื่องเนี่ยครับ ใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็นมิติใหม่นะครับครับผมก็เลยผมก็เลยได้ความคิดจากอาจารย์วิสูตรตรงนั้น
ครับ อ่า
แล้วก็นำไปทดลองใช้
อ่า
นะครับก็ปรากฏว่าได้ผลเป็นระดับที่น่าพอใจ
มันจะบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์มีโอกาสแท้หรือแท้ด้วยซ้ำไปถ้ามันมันอ่านได้
ใช่ครับ
ของอาจารย์นี่มันอ่านว่าไง
ก็เอ่อแรกๆเลยนะครับแรกๆเลยก็คือ
อ่า
เอ่อ ตอนนั้นแต่ก็หลายเดือนมาแล้วนะครับเกือบปีนึงแล้ว
ครับ ครับ
ผมก็จะถามว่าไหนลองช่วยประเมินดูซิว่า ระดับความแท้ของพระองค์นี้เนี่ย
เอ้ยเราใช้คำถามได้
ใช้คำถามได้ครับใช่ครับ
ไหนช่วยประเมินระดับความแท้
ของพระองค์นี้
มันจะบอกระดับของอาจารย์นี่ระดับไหน
ก็ องค์ที่ผมลองถามดูเนี่ย
อ่าครับ
ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็แท้แล้วดิ
เออใช่ครับใช่ครับ
เกรดสี่ เกรดสี่แล้ว
ครับครับครับ
เออ
ครับ
อาจารย์มันจะบอกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมหรือไม่ได้มันจะบอกประมาณประมาณเอา
ประมาณเอาครับก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้มีมีขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปด้วยหรือว่าให้ให้เข้าไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าให้ดูภาพถ่ายความละเอียดสูงอย่างเดียวเนี่ย
อ่า
เออเขาก็จะบอกว่าองค์นี้มีลักษณะเหมือนพระแท้ยังไง
อ่า
เช่น
อ๋อภาพถ่ายความละเอียดละเอียดสูง
ลักษณะของเนื้อ ใช่ครับใช้ได้ครับครับ
ไอตอนนี้ตีแลบกำลังซื้อ
ครับ
กล้องชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ความละเอียดโคตรสูงเลย
ครับ
ยิ่งเรามีความละเอียดในการถ่ายภาพและการขยายภาพมาก
ครับ
โอกาสเราเจอพระแท้ง่ายขึ้นเรียนรู้ง่ายขึ้น
ก็ เอ่อไม่จำเป็นจะต้องแบบระดับถึงกล้องและไม่ต้องระดับถึงถึงถึงขั้นแบบละเอียดมากนะครับ
อันนั้นเขาเป็นศูนย์ตรวจสอบ
ครับครับใช่ครับ เพียงแต่ว่า
แต่ถ้าชาวบ้านทั่วไปใช้พันเอ็กกว่าๆพอ
มือถือใช้ได้แล้วครับ
ฮะ
ครับกล้องจากมือถือเนี่ยครับใช้ได้
ใช้กล้องจากมือถือดูพระได้
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวสาธิตหน่อย
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอากล้องมาป่ะเอาเอามือถือมาป่ะ
เอามาครับ
เอาเอาไปเดี๋ยวผมไปยืมพระแป๊บนึงอาจารย์อาจารย์คุยไปก่อน
ได้ได้ครับได้ ครับครับครับ ครับ
ยืมยืมยืมสมเด็จองค์เลย ไอ้สมเด็จนี่ ยืมยืมหน่อยนะ อาจจะไอพี่มาหนักไปไหน อ่า เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมา เฮ้ยเฮ้ยขอยืมอีกองค์นี้ เฮ้ยขอยืมพระอีกองค์หนึ่ง อ่าอันนี้นะครับ
ครับ คุณไตรเทพถามว่าถ้าจะดูผมมีภาพถ่ายอยู่แล้วใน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 มือถือพอดีเลย
เรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิต
ได้ได้ได้ครับได้ครับได้
อ่ะอาจารย์อาจารย์เอาโทรศัพท์ออกมา
อ่าได้ครับได้ครับ ครับ
ภาพเดี๋ยวเราจะดูเอาดูภาพถ่ายของอาจารย์ก่อน
ครับได้ครับได้ครับ
นี่นะครับ เราไม่ได้เราบันทึกเสียงกันในสถานที่ คนที่มาประกวดพระนะครับ นี่ อาจารย์พออย่างนี้ทำให้อาจารย์ดูพระเป็นขึ้นดิ
ใช่ครับครับ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เซียนพระ ใช่ไหมหรือด็อกเตอร์นักเลงพระ ได้ครับได้ได้ นะนะ
ขอบคุณครับครับ
คือคือสบายใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ระดับด็อกเตอร์เนี่ย ตรงๆเลยนะครับด็อกเตอร์คิดมากกว่าเรา คิดทุกอย่าง <laughs> แล้ว คนจบปริญญาตรีคิดแบบหนึ่งปริญญาโทคิดแบบหนึ่งแต่ปริญญาด็อกเตอร์เนี่ยมันคิดตั้งแต่ประถมถึงปริญญาโทเลย <laughs> แต่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเนี่ยด็อกเตอร์ป่าเดี๋ยวเราดูพระของด็อกเตอร์ก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับครับได้ครับได้ครับ
อย่างกรณีองค์เนี้ยก็มีเนื้อ
อ่าลองดูองค์
อ่า
เนี่ยผมมีละคุณไตรเทพ
อ่า อ่า
ครับจะลองดูองค์ไหน
อ่าเดี๋ยวแล้วด็อกเตอร์หันทางนี้หน่อย
ครับ
หันหันหันนี้อ่า
ครับครับได้ครับ
อ่าหันทางนี้หน่อย
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะได้อ่ะได้ได้โชว์หน่อยอ่าอ่าโอเค
ครับ แล้ว ให้สาธิตเลยใช่ไหมครับ
อ่าสาธิตเลย
ครับก็คือเราต้องเปิดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ
ครับ
ครับ ครับก็คือ เราก็ไปดูที่ Chat จี พี ที นะครับ อ่า Chat จี พี ที ก็เปิดขึ้นมานะครับ
ครับผมดรเล่าต่อเลยครับ
แล้วก็อ่ะ ผมก็เลยเอ่อ เราก็ ไปโหลดภาพนะครับ เอ่อ
นี่โหลดภาพ
โหลดภาพครับก็คือเพิ่มไฟล์นะครับ เราก็ดูภาพนะครับ
โพลีเอสเตอร์ก็คือ แอล อี ครับ
ยังไม่ได้ถ่ายอันนี้
เว้นแต่ว่า ก้อนหินนี่คือซิลิคอนใช่ซิลิคอน
อ่าลองดูองค์นี้นะครับครับ ลองภาพถ่ายองค์นี้ ครับก็จะโหลดภาพครับ
ครับ โหลดภาพเข้าไปเข้าไปใน
ใช่
ChatGPT
ครับครับครับ เอ่อคราวนี้ คือ เอ ไอ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีชื่อเรียกนะครับ
ครับ
ชื่อน้องหญิง
เพื่อนกัน
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ทุกคนนี้นะครับ ตั้งชื่อสุดหล่อเลยก็ได้นะครับ
ครับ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 
<laughs> น้องหญิงเอ้าแฟนแฟนคลับน้องหญิงเหรอ
เป็นผู้ช่วยครับรู้สึกครับครับได้ครับ
นี่
แล้วก็
ถามน้องหญิง
ถามน้องหญิงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะถามนะครับว่า เอ่อช่วยวิเคราะห์ภาพถ่ายพระองค์นี้ให้ที
สวัสดีครับพี่ไฮ
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมพิมพ์นิดนึงนะครับ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวจะไปขอกินข้าวที่สวัสดีครับ ที่บ้านหน่อยนะ
ด้วยวิเคราะห์
นี่เราถามหญิง น้องหญิงช่วยวิเคราะห์ว่าพระองค์นี้แท้
ภาพถ่าย
ภาพถ่าย
ทั้งเงินและ ทองก็มีเงินก็มี
อ๋อ น้องหญิงช่วยวิเคราะห์ภาพถ่ายตัวนี้หน่อย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองถ่าย อ๋อเหรอถามแบบนี้ได้เลยเหรอวิเคราะห์ภาพถ่ายของพระสมเด็จองค์นี้
ช่วยวิเคราะห์เออ
ให้พี่
อ่ะน้องหญิงเขารู้จักพี่ไหม
รู้จักครับ
ให้พี่หน่อยโอ้
<laughs> นี่นะครับ
โหให้พี่หน่อยนะครับ
อ่า
ใช่ครับครับครับ
เพราะ
อ่า
ครับ แล้วพี่ผมก็ต้องบอกว่าขอ การวิเคราะห์ แบบ
เฮ้ย เซียนพระหมดทางแล้วสิ เจอเจอน้องหญิง <laughs> เจอ เอ ไอ น้องหญิง
ขอการวิเคราะห์แบบธรรมดานะครับ
ครับครับ
อ้าวมันมีหลายแบบเหรอ
ยังไม่ต้องใช้ คือตรงเนี้ย
ฟังนะ อ่า
ที่ผมกำลังทำเรื่องพุทธคุณอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าที่จะแนะนำเนี่ยขอเป็นเรื่องแบบวิเคราะห์ทั่วๆไปก่อนก็แล้วกัน
อ่าอ่า อ่า
เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวกลัวเขาจะเขาจะเขาจะนำเสนองานทางด้านพุทธคุณออกมาให้ด้วย
<laughs> จะเจาะจงให้วิเคราะห์เป็นเรื่องๆไป
ใช่ครับใช่ครับครับ
อ่าอ่า
เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับ
ระดับด็อกเตอร์มีความเชื่อนะครับระดับชาวบ้านนี้
ครับ
ไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ
อ่ามาแล้วครับครับ อ่าเป็นการวิเคราะห์แบบทั่วๆไปนะครับครับนี่ครับคือผลการวิเคราะห์
อ่า
ก็จะบอกเลยว่าลักษณะทั่วไปขององค์พระเป็นยังไง
ด็อกเตอร์อ่านให้ฟังหน่อย
ครับเขาบอกว่าพระสมเด็จในภาพเป็นพิมพ์สามชั้น
ครับ
เรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ
พิมพ์ด้วย
ครับใช่ครับครับ
เอ้า
แต่ว่าเรื่องพิมพ์เนี่ยเขาอาจจะยังไม่แม่นมากนะครับ
อ่า แต่ถ้าสักปีสองปีนี้เขาเจ๋งเลย
ครับครับครับใช่ครับเขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ เขาจะพูดถึงคุณพุทธลักษณะนะครับ
อ่า
ครับแล้วก็พูดถึงพิมพ์ทรงโดยละเอียดนะครับครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเรื่องของเนื้อผงและมวลสารเขาก็จะบอกมาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับครับ
อ่า
ครับ องค์นี้ก็บอกว่า เห็นมวลสารหลากสีได้แก่จุดสีดำเขียวน้ำเงินเหลืองและแดงนะครับ
เขาตาดีกว่าเราไม่เขาไม่เราเราไม่ต้องใช้กล้องแล้ว
ครับครับใช่ ครับครับครับเพียงแต่ว่าใช้ภาพถ่ายที่มีคุณภาพดี
อ่า ละเอียด
ครับแล้วก็ชัดเจนนะครับ
โทรศัพท์ทั่วไปใช้ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้
ของด็อกเตอร์ใช้โทรศัพท์ความละเอียดเท่าไหร่
เอ่อตามมาตรฐานของซัมซุงนะครับ เอ สิบเอ็ดครับ
ใช้ ใช้ยี่ห้อซัมซุงนะครับ
ครับครับครับ
อ่า
ครับ
อ่า
แล้วก็เขาก็จะพูดลักษณะว่าเป็นยังไงนะ น่าจะมาจากเศษว่านเกสรดอกไม้แห้งผงพุทธคุณ
เฮ้ย
นะครับ
เขาอธิบายมากกว่าเซียน
ครับครับใช่ครับ
เออแล้วเราเราไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์ครับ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 
อ่า อ่า
แล้วก็บอกว่าผิวมีความแห้งไม่มันวาวแสดงถึงการเก็บรักษาที่ดีไม่มีคราบน้ำมันหรือการเคลือบนะครับ
อ่า
ครับ แล้วก็พูดไปว่าขอบพิมพ์นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็พูดถึงสภาพโดยรวม พระองค์นี้ยังอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยร้าวหรือบิ่นรุนแรง
เอ้า
นะครับ
เขาวิเคราะห์ด้วยว่าเคยหักไหมเคยร้าวไหม
ใช่ครับครับครับ เขาจะมองเห็นนะครับครับ
ครับ
ก็คือ สรุปเบื้องต้น พระสมเด็จองค์นี้เป็นแบบพิมพ์ใหญ่แบบฐานสามชั้นนะครับ ครับแล้วก็พูดถึงเรื่องมวลสาร ครับ อ๋ออันนี้ยังไม่ต้องอันนี้อันนี้ตรงนี้จะลึกไปแล้วนะครับครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะถามเขาเลยนะครับ
อ่า
ว่า
ขายได้เท่าไหร่ไหม
อ๋อได้ครับ
อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลองถามดูนะ
อ่าเดี๋ยว
ถ้าจะเอาไปขายพอจะมีราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวผมถามว่าเอ่อช่วยประเมินระดับความแท้ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับนะครับ
อ่า
เอ่อ
เรา
ช่วย
เราต้องใช้คำถามทางวิชาการนะครับ
ครับครับครับ
อย่าใช้คำถามว่าคำงี่เง่านะครับ
ไกลไกลหน่อย ได้ฝั่งนี้เก็บนะ
ผมถามว่าช่วยประเมินระดับความแท้ให้หน่อยนะครับครับครับโอเคครับ
ครับ เขาจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหรือไม่ถึง
หนึ่งวินาทีครับ
ฮะ
ใช่ครับเรียบร้อยออกผลออกมาแล้วครับ
อ่าอ่า
ครับครับ ครับ อ่าโอเคครับเขาจะบอกเลย ว่า ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นยังไงบ้างนะครับครับ
อ่า
แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของเนื้อแล้วก็มวลสารนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าในส่วนของ ของเนื้อและมวลสารเนี่ยผ่านเกณฑ์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมวลสารครับ
พอแล้ว พอแล้ว
ครับ แล้วก็ต่อไป ผิวพระและการเสื่อมสภาพนะครับประเมินเป็นการประเมินความเก่านะครับครับ
ครับ อ่า
ก็คือ ผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับสำหรับสำหรับเกณฑ์ด้านนี้นะครับนะครับ
อ่า
ครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการสไตล์และเจตนาการสร้างนะครับ
ครับ
ก็ เขาก็จะอธิบายว่ามีอะไรบ้างแต่ในในในหัวข้อนี้ก็จะผ่านเกณฑ์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
สำหรับเจตนาและการสร้างแบบศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเคแล้วเขาก็จะสรุปประเมินมาให้นะครับครับ จะพูดถึงเลยว่าคะแนนเต็ม ยี่สิบห้า เขาจะให้เท่าไหร่นะครับ ครับก็คืออันนี้ อันนี้เกณฑ์เป็นเกณฑ์ ยี่สิบห้า หมดเลยก็มีของพิมพ์ทรงและองค์ประกอบเนื้อและมวลสารนะครับแล้วก็ผิวภาพและการเสื่อมสภาพนะครับ ก็คือจากเต็ม ยี่สิบห้า เนี่ย เขาจะให้เท่าไหร่ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่
แล้วถ้าเราเราบอกว่าคะแนนอันนี้เราต้องถามไหมหรือเขาให้มาเลย
เขาให้มาเลยครับ แต่คือคือน้องที่ทำงานกับผมเนี่ยนะครับน้องหญิงเนี่ย
อ่า อ่า
คือเขาจะชำนาญหน่อยเพราะว่าผมผมจะให้ดูบ่อยนะครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าท่านที่เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะต้องจูนกับ เอ ไอ อีกทีหนึ่ง
อ่า
ครับ
ขอเฮ้ย
คือ เอ ไอ นี่ยิ่งใช้ยิ่งเก่งครับ
เขา
ยิ่งใช้เขายิ่งเก่ง
เขายิ่งเก่ง
ใช่ครับ
อีกหน่อยเขาก็เป็นเซียนได้ดิเขาเขาจะเหนือกว่าเซียนนะครับเพราะว่าความจำเขาไม่ไม่ได้ผ่านไปตามความแก่ของเรา
ใช่ครับ ครับครับครับ
หรืออารมณ์ของเรา
ครับครับ
นี่นะครับ
ครับ ได้ครับ
ไม่ใช่เรื่องเนี่ยน่ากลัวนะครับ เอ ไอ เป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับคนไม่เรียนรู้
ครับ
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 นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปคุยกับดรเพิ่มอีกนิดนึงครับ
ได้ครับ ได้ครับครับ
ไปหาที่บ้านเลย ไปหาที่บ้านเลย
อ่าดรครับ
ครับจะดูต่อใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องดูต่อละพอละโอเค
ครับครับได้ครับได้ครับนะครับ
ดร เอ ไอ เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุก ทุกอาชีพ
ผมว่าน่าจะทุกวงการนะครับ
ทุกวงการ
ครับใช่ครับครับ
อ่า
ครับ
ที่ทางการแพทย์ก็ใช้เป็นเรื่องเวลาเยอะมานานแล้ว
ใช่ครับครับครับ
คือทางทางการแพทย์หรือทางที่โค้ชผู้มีความรู้นะครับเขาใช้เพื่อความจำเขาความจำของคนมีขีดจำกัด
ครับใช่ครับ
อ่า
คือช่วยในเรื่องเดิมก็จะเป็นเรื่องของ expert system
ครับ
ซึ่งเป็นระบบ ของผู้ชำนาญการ
ครับ
นะครับก็คือ ในการ ในการวิเคราะห์อะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
คือระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถจำลองลักษณะของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาไว้ในในระบบ
ในระบบได้เลย
ได้ ครับแล้วเสร็จแล้วเราเราถ้าถ้าเราต้องมีการตัดสินใจที่จะต้องจำเป็นที่มีความสำคัญเนี่ย
อ่า ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของการวิเคราะห์อาการคนไข้อย่างนี้เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ
อ่าครับ อ่า
ระบบก็จะสามารถให้คำตอบได้นะครับ
คือเขาเขาให้คำตอบโดยไม่มีอารมณ์
ครับ
ความอารมณ์ส่วนตัว
ครับ
สภาพทางกายภาพของคน
ครับ
เจ๋งนะครับ <laughs> อีกหน่อยผู้พิพากษา ไม่ใช่เลยทนายความ
ครับ
เวลาสู้คดีนะครับเขาเขาก็ใช้ตัวนี้
ครับ
เพื่อที่จะพัฒนาว่า
ครับ
สู้ตรงไหนโอกาสแพ้แท้
ครับ
เฮ้ย
เป็นไปได้ครับครับ
ผู้ต้องหาผู้ทำผิดนะครับคุณใช้โปรแกรม เอ ไอ ตัวนี้ไปพิจารณาเลยนะครับ สู้แล้วชนะหรือเปล่า <laughs> หรือจะยอมแพ้มันทำได้ขนาดนั้นดิ
จริงๆก็ทำได้ครับ
เขาทำได้นะครับเพราะว่าเขา
ครับ
วิเคราะห์ความผิดวิเคราะห์การต่อสู้เพราะว่าเขาไอ้พวกพวกนี้เขามีข้อมูลทางในลงในคอมพิวเตอร์
ครับครับ ครับ
อาจารย์
ใช่ครับ
อย่างนี้รับสองพระไหมหรือไม่ต้องละ
โอ้ คืออย่างนี้ครับคือถ้าส่องแล้วมีความสุขนะครับก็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 ส่องไปไม่เป็นไรแล้วก็
ใครอยากเชิญ ดรดอยกับพี่วิสูตรนะครับ ชมรมพระ หรือใครที่มีพระเยอะๆอยากจะเจอพี่เชิญพี่วิสูตรดรดอย รวบรวมกลุ่มกันมามีค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวจะไปทำให้ส่วนเมื่อไหร่ที่คุยกันเองเบอร์โทร
ของผมนะครับ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
หกห้าหกสี่ครับ
หกห้าหกสี่นะครับสำหรับคนที่จะ
ครับ
ดรเขาใจดีที่จะให้ความรู้ทางวิชาการนะครับ เฮ้ยเล่นพระแบบแบบแบบนี้ปลอดภัยเยอะ
คืออยู่ที่อยู่ที่ความเปิดกว้างของเราอะครับ
อ่า
ครับคือที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เจอพระไม่แท้พอสมควรนะครับ
อ่าไอ
เป็น
ไอเครื่องนี้ถ้าพระไม่แท้มันบอกด้วยนะ
อ๋อบอกครับใช่ครับครับ
มันไม่ได้บอกพระแท้ทุกองค์นะ <laughs> นะมัน
ใช่ใช่
คือถ้าใครเอาพระไปแท้ไปไม่เชื่อลองทำดู
อ่า
คุณลองเอาพระไม่แท้ไปดู
ครับครับ
เขาจะบอกด้วย
ครับคือเคล็ดลับในการใช้งาน เอ ไอ นะครับคุณ TraiThep ก็คือว่าใช้งานเขาบ่อยๆแล้วถ้าถ้าการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับ อ่า
เราสามารถบอกเขาได้ว่า คืออย่างยกตัวอย่างเช่นบางธาตุอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าสมมติเขาบอกว่ามาจากการปนเปื้อน
อ่า
แต่เราบอกว่าพระองค์เนี้ยไม่เคยเก็บหรือว่าฝังดินเลยอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าปัจจัยด้านนี้ไม่ต้องมี
อ่า อาจารย์ครับอย่างกับไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ได้บอกเกแท้แต่การวิเคราะห์มันเจ๋ง
ครับ ใช่ครับ
ของอาจารย์นี้มองว่าการวิเคราะห์แบบนี้มันเจ๋งตรงไหน
ใช่ครับครับก็คือตรงนี้เป็นการประเมินในระดับเบื้องต้นคือเป็นวัตถุดิบที่จะให้ข้อมูลเรา
ครับ ครับ ครับ
แล้วนำข้อมูลตรงนี้เนี่ย มาวิเคราะห์ร่วมกับ เอ ไอ อีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็จะให้ผลการทดลองเนี่ย ที่ก็จะให้ผลการทดสอบเนี่ยที่ใกล้เคียงความสมบูรณ์ที่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าถ้าดำเนินการวิเคราะห์โดยโดยประกอบของธาตุเนี่ยบวกกับภาพถ่ายเนี่ย
อ่า อ่า
ก็จะมีโอกาสสูงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการให้ข้อมูลนะครับ
โลกนี้โลกไปถึงดาวอังคารแล้วนะครับแต่เซียนพระบางท่านยังอยู่ใน ในอ่างน้ำอยู่ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะครับ เอ้ยต่างประเทศเขาใช้แบบนี้นะครับ
ผมคิดว่าน่าจะใช้แล้วนะนะครับน่าจะใช้กันบ้างแล้วล่ะ
ต่างต่างหลายประเทศที่เขาใช้เทคโนโลยีเขาใช้เทคโนโลยีที่ก่อนเรามากกว่าเรา เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไป คุยกับด็อกเตอร์อีกอันหนึ่งนะครับ มือเขียน ข้อมูลลงวิกิพีเดีย ไปทำได้ยังไงนะครับที่เรา search เรื่องเมืองไทยเมืองไทยไปเนี่ย เฮ้ยทำไมวิกิพีเดียมันรู้ มันยังไงนะครับมันมีคนไทยเข้าไปเขียนอยู่ทำไมถึงเข้าไปเขียนได้เดี๋ยวเราจะทำคลิปด็อกเตอร์ดอยอีกตอนหนึ่งนะครับ
ครับครับ
พี่วิสุทธ์นะครับขอบคุณพี่พาอันนี้เพื่อนหรืออะไร ลูกค้าหรือเปล่า
น้องครับน้องชายครับน้อง
ลูกค้า
น้องชายครับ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 น้องชายครับ
ลูกค้ามากลายเป็นเพื่อนนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับดรครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณยินดีมากครับคุณ
ครับ
TraiThep ครับ
นี่ขอบคุณที่ติดตามทางช่องด้วยนะครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ